สวัสดีในวันจันทร์นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นเหรียญสิบบาท รุ่นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าเห็นได้เด่นชัดนะครับ ขวามือนะครับจะเป็น คำว่ารัชกาลที่เก้าซึ่งมีตัวเลขไทยเขียนกำกับไว้นะครับ ตรงกลางจะเป็นลักษณะสีทองนะครับ และขอบเป็นสีเงินนะครับ พลิกกลับมาด้านด้านหลังนะครับ จะเป็น รูปวัดอรุณนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นได้เด่นชัดเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ตรงมุมซ้ายบนนะครับ จะเป็น คำว่าประเทศไทยนะครับ มุมขวาบนนะครับ จะระบุ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ และตรงด้านบนเหรียญนะครับ หรือว่า เหนือยอดวัดอรุณขึ้นไปนะครับ จะมีจุดทั้งหมด สี่ จุดตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านล่างจะเขียนว่า สิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขไทยนะครับ จะเฉียงเฉียงมาทางซ้ายหน่อยนะครับ และตรงมุมขวาล่างครับ จะเป็นตัวเลข สิบ บาท เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อในราคาเหรียญละ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ต้องเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หรือว่า หกสิบ นะครับ แบบนี้นะครับ ใครมีรุ่นนี้ทั้งหมดกี่เหรียญ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้ บอกตอนนี้เลยครับ ต่อไปเป็นแบงค์หนึ่งบาทนะครับ หรือว่าธนบัตรใบละหนึ่งบาทนะครับ ธนบัตรรุ่นนี้เป็น ธนบัตรใบละหนึ่งบาท รุ่นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ แบบนี้นะครับจะเป็น รูปในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบชัดๆเลยนะครับ อยู่มุมซ้ายมือนะครับ และมุมซ้ายล่างนะครับ ถัดลงมานะครับ จะเป็น ตัวเลขหนึ่งบาทนะครับ เป็นเลขอาราบิกเขียนกำกับเอาไว้นะครับ และมุมขวาบนนะครับ จะเป็นตัวเลขไทยนะครับ หนึ่งบาทกำกับเอาไว้นะครับ เช่นกันนะครับ ด้านกลางแบงค์จะเป็นรูปตราครุฑนะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ จะเป็นลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ สังเกตเห็นง่ายๆนะครับ มุมขวาล่างนะครับ จะเป็นลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในสมัยนั้นนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็น รูปพระมหาราชวังพระที่นั่งอนันต์นะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ น่าสะสมนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านมุมซ้ายบนนะครับ จะเป็นตัวเลขหนึ่งบาท เป็นตัวเลขไทยเขียนกำกับเอาไว้นะครับ และมุมขวาบนนะครับ จะเป็นตัวเลขหนึ่งบาท ซึ่งเป็นตัวเลขอาราบิกเขียนกำกับไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ธนบัตรใบละหนึ่งบาทรุ่นนี้ครับผมบิลสมิธรับซื้อในราคาใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับแบบนี้เลยนะครับไม่จำกัดตัวเลขนะครับไม่จำกัดหมวดพยัญชนะนะครับ หรือไม่จำกัดตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษเช่นกันนะครับ ขอแค่เป็น ธนบัตรแท้ก็พอนะครับหรือว่าจะเป็นธนบัตร ที่ชำรุดหรือว่าขาดหรือว่ายับ หรือว่าเปื้อนก็ได้นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อหมดนะครับแต่ ในส่วนของราคานั้นก็อาจจะลดหลั่นกันลงไปนะครับ สำหรับแบงค์หนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับใครมีรุ่นนี้ทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้บอกตอนนี้เลยครับ ต่อไปเป็นธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทรุ่นเก่านะครับผมบิลสมิธนะครับอยากได้รุ่นนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ แบงค์หนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้นะครับผมบังเอิญไปเจอมาจากคุณยายท่านหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับ ด้านขวานะครับจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า แบบนี้นะครับค่อนข้างคลาสสิกนะครับรุ่นนี้ผมบิลสมิธชอบมากนะครับสำหรับธนบัตรรุ่นนี้นะครับ ตรงกลางจะเป็นรูปตราครุฑนะครับ เขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ มุมซ้ายบนจะเป็นตัวเลขอาราบิกเช่นกันนะครับ เห็นได้เด่นชัดเลยนะครับมุมนี้นะครับ มุมขวาล่างเช่นกันครับจะเป็นตัวเลขหนึ่ง ร้อยบาทซึ่งเป็นตัวเลขไทยนะครับ มุมซ้ายล่างสังเกตให้ดีๆนะครับจะเป็นในส่วนของช้างสามเสียนนะครับตรงนี้นะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ พลิกกลับมาด้านหลังนะครับจะเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์นะครับค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับแบบนี้นะครับ มุมซ้ายบนจะเป็นตัวเลขไทยนะครับ กำกับหนึ่งร้อยบาทเอาไว้นะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับ และมุมขวาบนนะครับ จะเป็นตัวเลขหนึ่งร้อย อาราบิกนะครับแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ แบงค์หนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้จะเป็น แบงค์หนึ่งร้อยบาทที่มีขนาดใหญ่กว่าปัจจุบันที่เราใช้ใช้กันนะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อในราคาใบละ สองพัน บาทนะครับแบบนี้นะครับ เช่นกันครับไม่จำกัดในส่วนของตัวเลข และหมวดอักษรนะครับ ขออย่างเดียวให้เป็นแบงค์แท้ก็พอแล้วนะครับ และ จะเป็นแบงค์ชำรุดแบงค์ขาดนะครับแบงค์ดำนะครับ แบงค์เปื้อนเป็นคราบแบบนี้ก็ได้นะครับผมบิลสมิธรับหมดนะครับ และราคาก็อาจจะลดหลั่นกันลงไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับ และในส่วนแบงค์หนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้นะครับใครมีทั้งหมดกี่ใบนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้บอกตอนนี้เลยครับ และคุณผู้ชมนะครับ ที่อยากให้ผม ไปรับซื้อถึงที่บ้านนะครับ คุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ สามารถเขียนชื่อจังหวัดใส่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือบางคนบางท่านนะครับ อาจจะขับรถไม่เป็นนะครับ หรือว่าไม่มีในส่วนของรถส่วนตัวนะครับ หรือว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะครับ ผมบิลสมิธมีบริการขับรถไปรับซื้อถึงบ้านนะครับ ก็สามารถแจ้งผมทราบในใต้คลิปได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมบิลสมิธขอลาไปก่อน สวัสดีครับ